วิดีโอนี้บรรยายโดยอาชายานาดีน Ashayana Deane ซึ่งกล่าวถึงความท้าทายทางอภิปรัชญาอันซับซ้อนที่มนุษยชาติกำลังเผชิญ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับแม่แบบ DNA ตัวตนด้านมืด Shadow Self และกระบวนการเตรียมพร้อมเพื่อติดต่อกับอาณาจักรที่มีความถี่สูงกว่า เช่นโลกภายใน Inner Earth อันตรายจากสารทางวิทยาศาสตร์และสาร ยุคใหม่ New Age ผู้บรรยายเตือนว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่และการปฏิบัติบางอย่างในกลุ่ม New Age กำลังทำลายแม่แบบ DNA ของมนุษย์โดยไม่ตั้งใจ ดอกจันการสร้างอย่างไม่รู้เท่าทัน นักวิทยาศาสตร์มักสร้างสารต่างๆ ขึ้นมาโดยไม่เข้าใจแม่แบบคลื่น Waveform Template ที่อยู่เบื้องหลังซึ่งนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดูดีเพียงภายนอกแต่สร้างความเสียหายภายใน ดอกจันคำเตือนเรื่องทองคำโมโนอะตอม Monatomic Gold มีการเน้นย้ำว่าสารอย่าง ผงทองคำขาว นั้นอันตรายแม้จะช่วยให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าชั่วคราวจากการเปิดหน้าต่าง DNA แต่แท้จริงแล้วมันสามารถทำลายคลื่นสเกลา Scalar Wave ในสาย DNA ชั้นล่างส่งผลให้แก่ก่อนวัยและไปหล่อเลี้ยง ตัวตนด้านมืด ธรรมชาติที่ต่อต้านคริสโต Anti-Christic ของสังคม เนื้อหาโต้แย้งว่าโครงสร้างทางสังคม เศรษฐกิจและชีวภาพในปัจจุบันมีลักษณะที่ต่อต้านคริสโต ดอกจันโครงสร้างที่บิดเบี้ยว แทนที่จะเป็นตัวร้ายที่สวมผ้าคลุมสีดำอย่างชัดเจน พลังเหล่านี้แสดงออกมาในรูปแบบของพืชที่ผิดเพี้ยน ระบบเศรษฐกิจสังคมที่กดขี่สิ่งมีชีวิต และแม่แบบทางชีวภาพที่ถูกบิดเบือน ดอกจันทางเลือกของโลกภายใน Inner Earth ผู้บรรยายเปรียบเทียบสิ่งนี้กับโลกภายใน ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีการสื่อสารอย่างเปิดกว้าง แม้แต่ต้นหญ้าก็มีความรู้สึกและสื่อสารตอบกลับได้ รวมถึงสามารถมองเห็นสิ่งมีชีวิตในมิติอื่น เช่นแฟรีได้ เทคนิคการป้องกันและการวิวัฒนาการ เพื่อรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ มีการเสนอแนวทางทางจิตวิญญาณดังนี้ ดอกจันตราประทับมหาริก Maharishi Seal ถือเป็นเทคนิคแรกและสำคัญที่สุดในการปกป้องสนามพลังของตนเองและเตรียมพร้อมสำหรับประตูทางผ่าน ดอกจันจิตสำนึกแห่งร่างกาย เนื่องจากข้อมูลอาจสูญหายหรือจิตสำนึกสามมิติอาจถูกครอบงำได้การ โปรแกรม ความรู้ลงในความทรงจำระดับเซลล์ของร่างกายจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก ดอกจันการควบคุมความคิด มนุษย์ถูกอธิบายว่าเป็นผู้สร้างตลอดกาลตามภาพลักษณ์ของพระเจ้า ความคิดเชิงลบ เช่นการจดจ่ออยู่กับการพลิกกลับของขั้วโลก หรือความล้มเหลว จะส่งแรงยึดเหนี่ยวทางโทรจิตที่เป็นอันตรายออกมา เราต้องคอยดักจับและเปลี่ยนทิศทางความคิดด้านมืด เหล่านั้น การระบุตัว นักเต้นเงา Shadow Dancer และการหลอกลวง ส่วนสำคัญขององค์การบรรยายกล่าวถึง เวสดัก Shadow Dancer ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถดูดซับบุคลิกภาพและความทรงจำของบุคคลเพื่อนำมาใช้เป็น หน้ากาก ดอกจันกลลวงทางอารมณ์ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ใช้ความทรงจำระดับเซลล์เพื่อเลียนแบบคนที่รัก โดยใช้กลวิธีตั้งแต่การเรียกร้องความสงสาร ไปจนถึงการปั่นหัวทางความคิด ดอกจันการสัมผัสความถี่ ผู้บรรยายเน้นว่าเราไม่สามารถพึ่งพาเพียงการมองเห็นทางกายภาพได้ เพราะสิ่งมีชีวิตเหล่านี้สามารถฉายภาพจากจิตใจของเราเองออกมาได้ เช่นภาพญาติที่เสียชีวิตไปแล้ว ดังนั้นเราต้องพัฒนาความสามารถในการสัมผัส ความถี่ เพื่อตรวจจับว่าร่างกายนั้นถูกยึดครองหรือแทนที่ด้วยจิตสำนึกอื่นหรือไม่ เดิมพันขององค์การต่อสู้ ผู้บรรยายสรุปว่าการต่อสู้เพื่อตัวตนด้านมืด นั้นรุนแรงมากหากตัวตนด้านมืดถูกดูดเข้าไปในความถี่เวสดักและถูกฉีกขาดออกจากส่วนที่ดีของบุคคลร่างกายเนื้ออาจสูญเสียพลังชีวิตที่จำเป็นในการคงอยู่ ซึ่งอาจนำไปสู่การแตกสลายในระดับโมเลกุลได้